กันตัง เมืองท่าแห่งอดีตที่ยังมีชีวิต สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการของเรานะครับ วันนี้ผมจะชวนทุกคนเดินทางลงใต้ ไปสัมผัสกับเมืองเล็กๆ ที่มีเรื่องราวไม่เล็กเลยครับ เมืองที่มีประวัติศาสตร์เก่าแก่ เป็นถึงเมืองท่าสำคัญในอดีต และยังเป็นต้นกำเนิดของอะไรหลาย ๆ อย่างที่สำคัญสำหรับประเทศไทย ใช่ครับ ผมกำลังพูดถึงกันตังครับ หลายคนอาจจะคุ้นเคยกับกันตัง ในฐานะอำเภอหนึ่งของจังหวัดตรัง แต่รู้ไหมครับว่าคำว่ากันตังเนี่ยมีการสันนิษฐานว่ามาจากภาษามาลายู แล้วทำไมถึงเป็นแบบนั้นคำตอบก็คือ กันตังเป็นเมืองที่อยู่ริมทะเล และมีผู้คนหลากหลายเชื้อชาติเข้ามาตั้งรกราก ทั้งชาวจีน มาเลเซีย และอื่นๆ ปะปนกันอย่างกลมกลืน จนกลายเป็นเมืองที่มีวัฒนธรรมและวิถีชีวิตที่น่าสนใจอย่างที่เราเห็นในปัจจุบัน กันตัง เมืองท่าแห่งความรุ่งเรือง ในอดีต ลองจินตนาการตามผมนะครับ กันตังเนี่ยไม่ใช่แค่เมืองธรรมดาธรรมดา แต่เป็นถึงเมืองท่าสำคัญที่คึกคักมากๆ เป็นศูนย์กลางการคมนาคมทางน้ำของฝั่งมหาสมุทรอินเดียเลยก็ว่าได้ แต่จุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้กันตังรุ่งเรืองสุดๆ ก็คือตอนที่พระยารัษฎานุประดิษฐ์ มหิศรภักดี หรือที่เรารู้จักกันในนามคอซิมบี้ณระนอง เข้ามารับตำแหน่งในพศ สองสี่สามสาม ท่านเป็นผู้ว่าที่มองการไกลสุดๆครับ เห็นว่ากันตังมีศักยภาพที่จะเป็นเมืองค้าขายได้ เลยตัดสินใจย้ายเมืองจากตำบลควนธานีมาตั้งที่กันตัง และเริ่มพัฒนาเมืองในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นการจัดการกับโจรผู้ร้าย ส่งเสริมอาชีพเกษตรกรรม โดยเฉพาะการปลูกข้าว จนตรังสามารถส่งออกข้าวไปขายที่ปีนังได้ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ยังต้องซื้อข้าวจากปีนังอยู่เลยครับ นอกจากนี้ยังมีการตัดถนน สร้างสะพาน เพื่อให้การขนส่งสินค้าเป็นไปอย่างสะดวกสบาย และที่สำคัญมากๆเลยก็คือ ท่าเรือกันตังครับ ท่าเรือแห่งนี้กลายเป็นหัวใจของการค้าขายในยุคนั้น สินค้าสำคัญที่ส่งออกก็มีตั้งแต่เป็ด ไก่ สุกร โค กระบือ ไปจนถึงพริกไทยและไม้สำคัญต่างๆ ท่าเรือแห่งนี้เป็นเหมือนประตูบานใหญ่ที่เชื่อมกันตังเข้ากับโลกภายนอก จุดกำเนิดและสถานที่ประวัติศาสตร์ ถ้าพูดถึงกันตังแล้ว ไม่พูดถึงยางพาราต้นแรกของประเทศไทยก็คงไม่ได้ครับ พระยารัษฎานุประดิษฐ์เจียท่านนี่แหละครับ ที่นำยางพาราจากมานายูมาปลูกที่ตรังเป็นที่แรก เมื่อปีพศ สองสี่สี่เก้า โดยปลูกที่บริเวณสวนพฤกษาศาสตร์จังหวัดตรัง และนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของอุตสาหกรรมยางพาราที่สร้างรายได้มหาศาลให้กับประเทศของเราจนถึงทุกวันนี้ นอกจากนี้ กันตังยังมีสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ อีกหลายแห่งครับ อย่างสถานีรถไฟกันตัง ที่สร้างขึ้นเพื่อเชื่อมต่อการค้าขายจากทุ่งสงมายังท่าเรือกันตัง ตัวอาคารสถานีเป็นสถาปัตยกรรมแบบไม้ชั้นเดียวทรงปั้นหยา ที่ทาสีเหลืองมัสตาร์ดสุดคลาสสิก ซึ่งเป็นเหมือนหลักฐานชิ้นสำคัญที่เล่าเรื่องราวความรุ่งเรืองในอดีตได้เป็นอย่างดี หรือจะเป็นสวนสาธารณะควนตำหนักจันทร์ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นตำหนักรับเสด็จรัชกาลที่ หก และเคยเป็นที่ตั้งทัพของทหารญี่ปุ่นในสมัยวอครั้งที่สอง ปัจจุบันที่นี่เป็นสวนสาธารณะร่มรื่น ที่ให้ชาวกันตังมาพักผ่อนและออกกำลังกายได้ แถมยังเป็นจุดชมวิวตัวเมืองกันตังที่สวยงามมากๆอีกด้วยครับ ความหลากหลายและวิถีชีวิตที่ยังคงอยู่ แม้ว่าความรุ่งเรืองในฐานะเมืองหลวงของจังหวัดจะถูกย้ายไปที่อำเภอเมืองในปีพศ สองห้าหนึ่งห้า ด้วยเหตุผลด้านความปลอดภัยและโรคระบาด แต่กันตังก็ยังคงเป็นเมืองท่าที่สำคัญ และเป็นเมืองที่มีเสน่ห์ไม่เสื่อมคลายครับ ที่นี่เป็นสังคมที่มีความหลากหลายทางชาติพันธุ์สูงมาก ทั้งชาวไทยเชื้อสายจีน ชาวไทยเชื้อสายมาลายู และชาวไทยถิ่นใต้ ที่ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขมายาวนาน ความหลากหลายนี้ทำให้กันตังมีประเพณีและเทศกาลที่น่าสนใจตลอดทั้งปี ไม่ว่าจะเป็นงานประเพณีลอยกระทง ที่จัดกันอย่างยิ่งใหญ่ สิบ วัน สิบ คืน หรืองานชักพระที่มีขบวนเรือพระสุดอลังการ หรืองานสารทเดือนสิบ ที่ชาวบ้านเรียกกันว่าชิงเปต ซึ่งสะท้อนถึงวิถีชีวิตและความเชื่อของคนในพื้นที่ได้เป็นอย่างดีครับ นอกจากเรื่องราวทางประวัติศาสตร์แล้ว กันตังยังขึ้นชื่อเรื่องแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงามสุดๆ ทั้งอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหม และหมู่เกาะต่างๆ เช่น เกาะมุก ถ้ำมรกต เกาะกระดาน เกาะเชือก และเกาะลีบง ที่อุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรธรรมชาติ เป็นอีกหนึ่งจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยว ที่หลงไหลในความงามของท้องทะเลอันดามัน บทสรุป กันตังจึงไม่ใช่แค่เมืองเก่าแก่ธรรมดาธรรมดา แต่เป็นเมืองที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวา เป็นแหล่งรวมเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่น่าประทับใจ ความหลากหลายทางวัฒนธรรม และธรรมชาติที่สวยงาม กันตัง คือเมืองที่ยังคงเล่าเรื่องราวในอดีต ผ่านทุกตารางนิ้วของพื้นที่ และยังคงเป็นเมืองที่พร้อมจะต้อนรับทุกคนที่อยากเข้ามาสัมผัสกับเสน่ห์อันเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ และติดตามรายการของเราในตอนต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ